วิธีการปรุง โอ้โห คนรวยเขากิน <laughs> สวัสดีครับ สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อยู่กลางบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับพี่น้อง วันนี้ก็ช่วงวันหยุดเนาะ ออกมากินข้าวกินน้ำอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเล่นแบบคลิปตลกเฮฮาวันนี้พี่น้อง แล้วก็วันนี้เฮาจะมาซื้อหัวหมูย่าง คอหมูเนาะ แล้วก็มาย่างทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ไปมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ปิ้งเลยย่างเลยพี่น้อง แซ่บๆ หมูมันก็สุกอยู่แล้วพี่น้อง สุกแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าย่างให้มันแห้งๆ เนาะ โอ้ เฮาเองบ่ได้เรื่องปานใดพี่น้อง นี่ <laughs> ก็มือกลองแต่งตัวหล่อแท้ว่ามื้อนี้ ฮะ
วันหยุดแต่งตัวหล่อ
วันหยุดแต่งตัวหล่อแล้วเนาะ นี่ ได้คอหมูย่างพี่น้อง ไฟลุกเลยนี่ ตอนนี้ก็เชฟของเฮาจะใส่ปรุงพี่น้อง จะเป็นเกลือเนาะ ปรุงเกลือกันพี่น้อง เอาวิธีการปรุงเกลือ โอ้โห มีท่าอีก ดู ดู โอ้ย ท่าดีมากเลย เกลือจะกระเด็นเข้าตาเลย โอ้ ผงชูรสพี่น้อง ผงชูรส วิธีการปรุง โอ้โห คนรวยเขากิน <laughs> เกลือแตกเลยพี่น้อง โอ้ วิธีการปรุง ดู ดู เกลือปิดถุงเลยพี่น้อง หมดเลย โอ้ วีทิ้งเลยบ่ โอ้โห เวียงทิ้งเลยพี่น้อง <laughs> กระเด็นเข้าตาหมดเลย โอ้ย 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 เซฟ เซฟ เอาดีเลย ตอนนี้ก็หมูย่างของเฮาสุกกันแล้วพี่น้อง นี่ สุกไปเรียบร้อยพี่น้อง อุปกรณ์ปาดบ่มีมีดพี่น้อง นี่ เอาไม้ไผ่พี่น้อง หักไม้ไผ่มาติดเด้อ จะปาดกันเลยพี่น้อง เบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง ว่าสิปาดได้หรือบ่ได้ บ่ได้ เออ ลุ้นเบิ่ง ซอยได้ไหมนี่ โอ้ ได้ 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 ได้อยู่ นี่ มีดสมัยโบราณนะนี่ ใส่แบบนี้
เจ้าก็สิเอาที่นี่บ่
ฮะ
ยิงเอาในนั้น มันบ่ได้
โอ้ บ่อยากเข้าแล้วพี่น้อง น้ำมันหมูนี่
เออ เฮ็ดเลยครับ
นี่ได
เออ นั่นแหละ
นี่นี่วะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ท่านผู้ชม นี่ เห็นบ่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ มีดก็บ่มี ลืมเอามาเว้ย <laughs> ลืมทุกอย่าง
เบียร์ไม่ลืมใจ
เออโอ้โจ ปาดได้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ กินเลย
ยอด
ของแกะพี่น้อง
ปะจวด
จวดพี่น้องจวด
ทะลุสารเด้ มาหากิน
เราซีวะนี่
บ่
เราเข้า
เรือขาว
บ่แม่นนะ
สมสม
เต็มร้อย
สม
อ๋อนี่ผสมนี่ไม่ได้ผสมเลยนี่
เนี่ยแต่ผสมสมจะหวานนิ่ม
อันนี้สดเลยตายแล้ว
เนี่ยแต่สดมันคืออันนี้มันเราซื้อสมใหม่
นี่น้ำจิ้มมั้ง
กินได้บ่
ไหน
เมื่อกี้ก็เย็นเลย นี่พี่น้องมื้อนี้ก็ช่วงวันหยุดคือเก่าพี่น้อง
สมนิ่ม นิ่ม สู้ๆครับพี่น้อง ลูกอีสาน ถ้าเราไม่ทำงานก็ไม่มีตังค์
ใช่ กินช่วงวันหยุด
มาเด้อ
ดูพี่น้องการปาดเนาะ ไม่ได้ใส่มีดจักสิ้นเลยพี่น้อง ใส่แค่ไม้ไผ่
เดี๋ยวเมียต้องถีบ
<laughs> กูยังไม่เมายังไม่กลับ โดนตีนทีนึงนี่ ล่วงกันละ
ไม่ได้ใส่ มีดเลยพี่น้องใส่แค่ไม้ไผ่อย่างเดียวหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีมีดเนาะ อาการเป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เพิ่นก่อนเนาะว่าจังไดมาอาการเป็นยังไงพูดมา เร็ว
มันเหงา
<laughs> เหงา
อยากมีคน เคยกอดนะ
ใช่ไหมนะเหงาหรือเมา
เหงา
วันนี้ก็อาการจะไปพี่น้องเมื่อ2 ขวดเนาะ2 ขวดพี่น้องแต่ว่าบอกกันกินเด็กเททิมหมดแล้วพี่น้อง <laughs> เฮาหลักเททิมนะยันเพิ่นเมายันเพิ่นบ่ไหวพี่น้อง <laughs> ยันเพิ่นขับรถบ่ได้พี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยเททิมออกไปนอกเนาะ เฮาไปเททิมไปครึ่งหนึงพี่น้องเทไว้ถุงเนาะยันเพิ่นเมาแห้งเพิ่นขับรถบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเมาแล้วจวดยาว หน้าตาขี้เหร่ก็จริง
เออ
ถ้าตัวจริงยิ่งขี้เหร่กว่าอีก <laughs> เฮ้ย ตอนนี้พี่แกก็เมาแล้วครับพี่น้อง พี่แกเป็นคนไทยเนาะเราก็จะเป็นคนลาวพี่น้องมื้อนี้ก็ มานั่งอยู่กลางบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง มาจะเอาเนื้อหมูมาย่างเนาะ
กัน เฝ้ากันครับ
<laughs> คอหมูย่างยังหมูไปเลยพี่น้อง เพราะว่ามันจะกินเป็นใยเนาะไม่ค่อยกินได้ จวดพี่น้องจวดเหล้าขาว
ถ้าเป็นหวัด
เอ้าถ้าเป็นหวัดเป็นไร
ถ้าเป็นหวัดก็คิดถึงพี่
เออ
เดี๋ยวนะใหม่นะ
เออ
ขอโทษครับผมเมาเนาะ ถ้าเป็นหวัด
แกเอาไปใช้ทำไม
ก็คิดถึงพี่ ถ้าคิดถึงพี่ ก็อย่าคิดถึงใครนะครับ
เงินเดียวเนี่ย โอ้ยแกที่ซองหมดเลยพี่น้อง
ถึงอีสาน
เมาแล้วทุกคนเมาแล้ว <laughs> ผีแกเมาแล้วดูดู
เราเมาเราเมาเราเมา เราเมาเราเมาเราเมา ถ้ากินเหล้าไม่เมาก็ต้องกูสาวแพ้แล้วล่ะครับ
กินเหล้าไม่เมาถ้ากินเจ้าเมาทั้งคืนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จวดพี่น้องจวดสายจวดเด้อวันนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สายจวดเด้อ
ผมเป็นคนอีสานครับ
คนอีสาน
แต่บ้านเกิดมานอนอยู่กระโทก
ผม ใช่โคราชโคราชนั่นเองพี่น้อง
โคราชมันเอง แต่ อยู่ได้ เมียอยู่
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
อ้าวผมรู้ได้ไง
เขาบอกเลยผมมึงก็โอเคละ
จวดเงาเงาพี่น้องเงาเฮ้ย โยเฮ้ยโยเฮ้ยโย เบิดเราข้าวสองขวดพี่น้อง โยโย
เออเขา
โย นี่เราน้ำก็หมดแล้วนี่เมื่อกี้ก็เย็นพวกก็เย็น โยโย โย อยู่มันกลางบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ โยยาวยาวพี่น้องยาวม่วนๆเนาะ ช่วงวันหยุดช่วงวันหยุด
ไปไกลก็
เหมือนเดิม ตัง
อยู่ไหนก็คือกัน บอกกันแล้วอยู่ว่าเฮ้ย
ตอนนี้ก็เมาแล้วพี่น้อง เมาแล้วเมาแล้วพี่น้องเมาแล้ว สายจวด จวดเมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ กินเหล้าเบิดสองขวด แต่ว่าเวลากินบางเทื่อก็บ่ค่อยได้ท่าเลยพี่น้องเพราะว่า ถ้าเมาเมาก็ฮู้เองเนาะ <laughs> ยาวไป เออคักเว้ย
เนี่ยเราเมาเราชอบฟังเนี่ยแต่คนอื่นเขาก็ไม่ชอบฟังแล้วแต่
เยอะเฮ้ยเฮ้ย ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิม กินเหล้ากินเบียร์ เหล้าก็กินเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พักผ่อนแล้วเนาะ เพิ่นบ่ไหวแล้ว ลูกพี่บ่ไหวแล้วพี่ <laughs> เมาบ่
บ่
บ่
แต่ไม่เหมือนเดิม
แต่ไม่เหมือนเดิมเฉยๆ โอเค
ผมไม่ได้เมาครับ แต่ผมไม่เหมือนเดิม เขาไม่สบาย ก็คิดถึงแต่พี่
ไอ้ยา
แต่กี้ก็พี่ ก็เฮีย คิดถึงใครอะ
ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย